ห้า เรื่องน่ารู้ ต้มยำกุ้ง Soft Power อาหารไทยเลื่องชื่อ มรดกวัฒนธรรมสำคัญของมนุษยชาติ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีส่งท้าย พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อองค์การยูเนสโกประกาศรับรองให้ต้มยำกุ้งเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับต้มยำกุ้งเป็นหนึ่งในอาหารไทยเลื่องชื่อที่ชาวต่างชาติรู้จักกันเป็นอย่างดี ดังนั้นเราจึงขอพาไปรู้จักกับเมนูต้มยำกุ้งในหลากหลายแง่มุมกับ ห้า เรื่องน่ารู้ของต้มยำกุ้งกันค่ะ หนึ่ง ต้มยำกุ้งเป็นเมนูที่ประกอบด้วย สาม คำที่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของอาหารไทยได้แก่ต้ม ยำ และกุ้ง ซึ่งเป็นกระบวนการทำอาหารที่นำเนื้อสัตว์คือกุ้งมาต้มลงในน้ำเดือดที่มีสมุนไพรอย่างเช่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ซึ่งหลายบ้านปลูกไว้กินในครัวเรือน และปรุงรสจัดจ้านแบบยำ จนวันนี้เป็นที่ถูกปากถูกใจไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ สอง แม้ไม่มีบันทึกแสดงจุดกำเนิดของต้มยำกุ้งที่ชัดเจน แต่มีหลักฐานว่ามีคำว่าต้มยำปรากฏในวรรณคดีไทยในช่วง พศสองพันสามร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ในสมัยรัชกาลที่สองค่ะ ต่อมาใน พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ปรากฏสูตรต้มยำกุ้งทรงเครื่องและต้มยำกุ้งกับเห็ดโคนในตำราปทานุกรมการทำของคาวของหวานอย่างฝรั่งแลสยาม ต่อมาใน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ปรากฏสูตรแกงนอกหม้อและต้มยำเขมรในตำราแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ พศสองพันห้าร้อยห้า หม่อมราชวงศ์กิตินัดดากิติยากร ปรุงต้มยำกุ้งเป็นเครื่องเสวยทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอทั้งสี่พระองค์ หลังจากนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด ชื่อต้มยำกุ้งถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรในหนังสือของเสวยที่เขียนโดยหม่อมราชวงศ์กิตินัดดากิติยากรค่ะ สาม ปัจจุบันต้มยำกุ้งแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆคือต้มยำกุ้งน้ำใสและต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ โดยสูตรต้นตำรับดั้งเดิมคือต้มยำกุ้งน้ำใสที่ไม่ใส่น้ำตาลแต่จะมีความหวานจากเนื้อกุ้งและน้ำต้มกุ้งค่ะ และมีความมันจากมันกุ้งซึ่งจะมีการปรุงรสนอกเตาเพื่อรักษารสและกลิ่นของเครื่องปรุงค่ะ ส่วนต้มยำกุ้งน้ำข้นนั้นมาทีหลังเป็นสูตรที่เพิ่มความเข้มข้นหอมมันให้กับน้ำซุปด้วยกะทิหรือนมสดและน้ำพริกเผาค่ะ นอกจากนี้ปัจจุบันยังมีการสร้างสรรค์สูตรเมนูต้มยำกุ้งที่แปลกใหม่มากมายเพื่อตอบสนองรสนิยมการบริโภคอาหารที่แตกต่างกันออกไปจากคนกลุ่มต่างๆค่ะ สี่ รสชาติต้มยำกุ้งโดยพื้นฐานจะมีรสเปรี้ยวนำจากมะนาวตามด้วยรสเค็มจากเกลือหรือน้ำปลาและเผ็ดจากพริกซึ่งเดิมจะใช้พริกชี้ฟ้าไม่ใช่พริกขี้หนู นอกจากนี้ต้มยำกุ้งยังเสริมรสหวานจากตัวกุ้งและน้ำต้มกุ้งรวมถึงรสขมเล็กน้อยจากสมุนไพรค่ะ ห้า ต้มยำกุ้งได้รับการประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในสาขาความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลประเภทอาหารและโภชนาการค่ะ โดยต้มยำกุ้งเป็นมรดกภูมิปัญญาที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยที่มีความเรียบง่าย มีสุขภาวะทั้งกายและใจที่แข็งแรง รู้จักการพึ่งพาตนเองด้วยวิธีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัว เป็นกับข้าวที่คนในชุมชนเกษตรกรรมริมแม่น้ำในพื้นที่ภาคกลาง นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนท้องถิ่นมาสร้างสรรค์เป็นอาหารเพื่อสุขภาพอันอร่อยลิ้นชวนกินไปทั่วโลกค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การยูเนสโกประกาศรับรองต้มยำกุ้งเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติลำดับที่ห้าของประเทศไทยต่อจากโขน นวดไทย โนรา และสงกรานต์ค่ะ วันนี้ต้มยำกุ้งจึงเป็นมรดกวัฒนธรรมด้านอาหารรายการแรกเพียงหนึ่งเดียวของไทยที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโกค่ะ สำหรับต้มยำกุ้งปัจจุบันนอกจากจะเป็นอาหารเมนูเด็ดเลื่องชื่อของไทยแล้ว นี่ยังเป็นหนึ่งใน Soft Power ด้านอาหารที่แสดงอัตลักษณ์แห่งวิถีวัฒนธรรมไทยออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของโลกค่ะ